สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับผม เป็นไงครับ วันนี้ <laughs> ส่างบ่สมน้องฮักครับ มาแล้วครับ เป็นที่เรียบร้อย หนึ่งมาแรงครับผม สองหมวด ขอบคุณทุกคนเด้อครับ ซอยกันเบิ่งแยง ซอยกันผลักดัน ซอยกันยู้ขอบตาดำเพิ่นแล้ว <laughs> ตาโกนไปแล้วครับ พี่น้อง อ่าก็ได้งีบนึงครับ มื้อนี้ ติดหนึ่งมาแรงครับ หมวดทั่วไป ไอ้ตั้งแต่ห้าชั่วโมงแรกครับ ห้าชั่วโมงแรก หกชั่วโมงแรก หนึ่งมาแรงหมวดทั่วไป แล้วก็ตอนนี้ก็ผ่านไปเจ็ดชั่วโมงครับ เจ็ดชั่วโมง หนึ่งมาแรงทั้งสองหมวดครับ หมวดเพลงกับหมวดทั่วไป ดันกันต่อไปเด้อครับ ให้อันยังมิวสิกวิดีโออัน คือตอนเอิ้นฮักนางเอกหน่อยไหมครับ ติดอันดับโลกไหม ม่วนครับ ม่วนอีหลี อันทำนองดนตรีแห่งคำร้องครับ ผู้ประพันธ์ผู้แต่งมาแรงครับ อาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ครับ คำบางคำแบบ บางทีเขาก็คิดบ่ถึงเนาะครับ มันเป็นคำสำเนียงที่แบบ โอ้ สุดยอดดีครับ จาก จาก จากเพิ่นคิดได้จั่งใดเนาะ สมกับที่เพิ่นแบบ ระดับเบอร์ต้นๆของประเทศเนาะ ตอนนี้เนาะ อาจารย์บิ๊กเนาะ ชื่นชมนะครับ อาจารย์บิ๊ก สุดยอดอีหลี ของแท้ แล้วก็อะหยังอะ ใน ในเรื่องการทำดนตรีครับ นี่ก็สมาคู่หูอาจารย์บิ๊กคือกันครับ อาจารย์บุญหลงครับผม การทำดนตรี ตั้งแต่เขาเปิดขึ้นมานี่ เปิดขึ้นมาปุ๊บ พี่น้องที่ได้ยินมาแบบมันสิมีกลิ่นอายของความเป็นอีสานลายพิณ โอ้ ทุกอย่าง ลายพิณแน่ จังหวะ เป็นตาฟ้อนใส่ไหมครับ เป็นตาฟ้อนใส่ เนาะ ม่วนแฮง แล้วมาทางด้าน ไอ้ศิลปินครับ แม่จิน อันนี้หลายๆคนก็รู้กันอยู่นะครับ แม่จิน ก็ยังคงความเป็นตัวแม่อยู่ครับ เสียงเพิ่น แล้วก็แบบประสบการณ์ลูกเล่นลูกเอื้อนลูกหยังจั่งซี้เนาะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะใช่ไหม <laughs> มัน โอ้ บอกบ่ออกครับแต่ว่าแบบ เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ น้องโชคว่าไหลครับไหลยาวๆฟ้อนยาวๆรถแห่เอาไปเล่นแหน่วงอื่นเอาไปเล่นแหน่ โอ้ หลายวิวอยู่ครับเพลงนี้ แม่จินก็ยัง เอิ้นว่าหยังอ่ะ สิว่าจั่งใดล่ะ อืม เรา เรายังคงแบบ สิผ่านมาจากปีจากปีเราก็ยังแบบว่า คือเก่าเสียงคุณภาพ อย่างจั่งซี้แหมครับ แล้วน้องอุ๋งอิ๋งนี่อีหล่าน้อยพวกเรา เพลงนี้ ทำให้รู้ได้ว่าแบบ น้องมีความพัฒนา น้องขยันฝึกฝน แล้วแต่ละเพลงเราจะเห็นได้ชัดว่า น้องสามารถพัฒนาไปเพลงเพลงนี้เป็นแบบนี้เพลงหน้า ยากไปอีก น้องก็เฮ็ดได้ความพยายามความฝึกฝนความเพียร สำเนียงเสียง ลูกเอื้อนลูกหยัง จั่งซี้ ป๊าด จักสิว่าคำใดเนาะ เก่งอีหลี ก็สมที่ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่นะครับ ฮัก ซอยกันเชียร์ซอยกันดัน ครับ เอ็ม วี ก็โอ้ย ผมมักช็อตใดฮู้บ่ ช็อตอัน พี่หมอนเฮ็ดอันนี้แหมครับ ยิ้มยิ้มแบบ อืม เสี่ยนนท์ <laughs> เสี่ยนนท์เสี่ยนนท์กับอันแม่บีบอกว่าสามวิก็มีแฮงว่าซั่น <laughs> ตัวแสดงบทบาทอีหล่า ก็ร่วมเล่น เอ็ม วี นำทั้ง เอ็ม วี ไอ้ เล่นในตัวละครแล้วก็แบบ สิ่งลิปซิงเพลงนะครับ แล้วก็พี่วัดศิวดลพี่ออมแอมครับ ไอ้วัดก็โอ้เข้มคัก อันคนมาแล้วมันเก็บกดจากอัน อันนั้นซั่น อันงานมือนั่นแหม <laughs> ดันกันต่อไปเด้อครับเบิ่งแยงกันไปเรื่อยๆดันไป เอาให้ทะลุ พู้น หนึ่งวันสองล้านสามล้านพู้นครับ ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี สุผู้สุคน เอฟ ซี อีหล่า เอฟ ซี แม่จินตลา ครับซอยกันผลักดันซอยกันยู่ตุ้มโฮมกันไว้ คะแนนเพลงนี้ครับน้องโชคแบบไม่มี ไม่มีแบบ บ่บ่มีหมองให้ตีครับไม่มีที่ให้ติ ก็ ยอดวิวกันไหลไปเรื่อยๆ ดันไปดันไป แล้วก็อย่าลืมเด้อครับนี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าครับบัตรกลุ่มปิด เหมาสามวันรวด สองเอ้ยสองสามร้อยยี่สิบเอ็ดบาทครับผม ได้เบิ่งแน่นอนร้องสดสด featuring อุ๋งอิ๋งว่าซั่นเด้อบอดว่าอุ๋งอิ๋งกับแม่จินครับเพลงนี้เลยนี่อีก สองสามมื้อเนี่ย ได้ฟังสดสดแน่นอนครับ ฟังเสียงสดสด แล้วก็ เดี๋ยวอีหลาสิได้ไป ใส่เสียงกับพ่อโจครับเพลง อันสปอนเซอร์นะครับรอชมรอฟังรอเชียร์อันใดเขาก็เชียร์ไปฮักกันแพงกันแบบนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับเราจะสู้กันต่อไปยาวๆครับผมดันไปเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโชคผู้บ่าวมักหมอลำเด้อครับ กะว่าสิ ออกไปทำงานแล้วครับ ขอบตา ไปไปแล้วครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์คุยกันเด้อว่า ฟังเพลงนี้แล้วเป็นยังไงครับคอมเมนต์พูดคุยกันเด้อครับสวัสดีครับ